ท่านผู้ชมเวลาท่านไปวัดเนี่ยจะมีตาลปัตรพระอาจจะมีคำพูดว่าหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นเรามองแล้วเราเข้าใจว่าเป็นความตายแต่จริงๆแล้วเนี่ยไปไม่กลับเนี่ยนะหมายถึงกาลเวลาที่หมุนผ่านไปไม่มีวันหวนกลับมาอดีตที่ล่วงไปแล้วเหลือแต่วันนี้ปัจจุบันควรใช้เวลาสร้างแต่ความดีให้คุ้มค่าหลับไม่ตื่นคืออะไรคือคนที่ยังหลับหลงอยู่ความโมหะกิเลสทั้งหลายโมหะราคะความหลงในกิเลสสร้างแต่บาปกรรมไม่ยอมทำความดีเหมือนคนที่หลับไหลไม่ยอมตื่นรับรู้ความจริงฟื้นไม่มีคืออะไรหมายถึงสังขารของเราที่ร่วงโรยไปในแต่ละวันไม่สามารถย้อนความเป็นหนุ่มความสาวได้และหนีไม่พ้นล่ะกรรมไงมันทำความเข้าใจกันใหม่นะฮะคำว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นเราไปมองว่าไปไม่กลับคือความตายไม่ใช่เรื่องความตายเนี่ยธรรมะเขารู้อยู่แล้วว่าไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้แต่พระท่านจะให้ข้อคิดว่าไปไม่กลับถึงกาลเวลาผ่านไปแล้วเรียกกลับมาไม่ได้หลับไม่ตื่นคนที่ยังหลงอยู่กับกิเลสสร้างแต่บาปกรรมไม่ยอมทำความดีเหมือนคนที่หลับไหลไม่ยอมตื่นมาดูฟื้นไม่มีคือสังขารที่เราล่วงโรยไปในแต่ละวันไม่สามารถย้อนคืนความหนุ่มความสาวได้หนีไม่พ้นหนึ่งหมายถึงกรรม ที่เราสร้างมาแต่ละวันไม่มีวันที่เราจะหนีกรรมนั้นพ้น